สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูนะฮะว่าเดือนกุมภาเนี่ยพี่อึ่งจะ dump ราคาคันไหนบ้างเอาคันแรกเลยนะครับผมเป็น Audi ที ที ตัวคาร์ไบรนะฮะคันนี้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ warranty ครับเหลือแบบยาวๆเลยนะฮะเหลือจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนกุมภานะฮะปี สองพันยี่สิบห้า เลยคันนี้เข้าศูนย์ Audi ได้ตลอดเลยนะครับผมสีเทาแลมโบด้วยวันนี้มาทำราคาให้ใหม่เลยครับ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม มาดูคันต่อไปครับสำหรับรถนะครับเปิดประทุนนะครับผมมาดูครับใครที่อยากจะได้ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะฮะสีดำคันนี้ปี สิบสองจุดสิบสอง เลยนะฮะเบลแดงภายในดำนะฮะด้ายแดงครับคันนี้ทำราคามาแล้วครับผม หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาดูอีกหนึ่งคันครับผมอีกหนึ่งคันที่หน้า เอส แอล ซี นะครับผมคันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะสีขาวครับเป็น เอส แอล ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี เลยตัว dynamic เลยคันนี้นะครับไม่หลักหมื่นย้ำว่าหลักหมื่นนะฮะวันนี้มาทำราคาราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับมาดูแบบแนวคูเป้กันบ้างครับ เอฟ สามสิบสอง นะครับผมเป็น สี่สองศูนย์ ดีเซลเป็นตัว M Sport เลยนะฮะคันนี้สีดำครับภายในดำนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลครับใครที่อยากจะได้นะฮะตัวคูเป้นะฮะไปใช้งานต้องคันนี้เลยราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเดี๋ยวมาดูนะฮะตัว บี เอ็ม อีกสักสองคันครับผมมาดู บี เอ็ม ตัว จี ที กันบ้างครับคันนี้เป็น สามสองศูนย์ จี ที สีขาวรถปี สองพันสิบเก้า ครับ warranty ครับ ห้า ปีนะครับผมหรือว่า หนึ่งแสน กิโลนะครับผมคันนี้ยังเหลือ บี เอส ไอ แล้วก็ warranty ศูนย์ครับหมดอีกทีนู้นเลยครับผมปี หกเจ็ด ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาดู เอฟ สามสิบ กันหน่อยครับผมนี่เลยครับต้องขอบอกว่าผมมีทั้งหมดสองคันนะฮะวันนี้เอามาให้ดูหนึ่งคันครับราคาเดียวปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ครับผมรถมือเดียวออกห้างราคาครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเดี๋ยวมาดูไซส์ใหญ่ของเราบ้างนะครับผมวันนี้นะฮะ เอา เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ สิบสี่จุดสิบห้า ครับผมราคาป้ายแดงเนี่ยโอ้โหหลักล้านนะฮะ สี่ห้า ล้านครับวันนี้นะฮะมาทำราคานะฮะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเดี๋ยวไปดูรถแบบ เอส ยู วี กันบ้างครับ มาดูรถ เอส ยู วี นะฮะ คันนี้เป็น จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe นะฮะ เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic สีขาวเลยโฉมล่าสุดนี้เลยนะฮะ ปี ยี่สิบจุดยี่สิบสอง นะครับผม ป้ายแดงนี่ สี่ ล้านกว่านะฮะ สี่ล้านเก้าแสน วันนี้มาทำราคาให้ครับ สามล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม มาดู จี ศูนย์ หนึ่ง กันบ้างครับ โอ้โห สีนี่บอกเลยว่าโดดเด่นบนท้องถนนมากๆเลยนะฮะ สีจะออกแบบน้ำทะเลนะครับผมนี่ครับ คันนี้ยังเหลือ บี เอส ไอ หรือว่า warranty ศูนย์ของ บี เอ็ม ยังเหลืออยู่ครับ ปี สิบแปดจุดสิบแปด เลย คันนี้เป็น บี เอ็ม นะฮะ เอ็กซ์ สาม M Sport นะครับผม ราคาครับ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูคันสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับผม มาดูคันใหญ่ๆ บิ๊กบิ๊กกันบ้างครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะ เอ็กซ์ ห้า ตัว M Sport ครับ สีบรอนซ์เงินครับ คันนี้คนที่ชอบรถคันใหญ่ๆ นั่งสบายๆ เครื่องยนต์ดีเซลครับ วันนี้พี่อึ่งเอา เอ็กซ์ ห้า M Sport นะครับผมนี่ เอามาให้เลย วันนี้ทำราคาให้ด้วย ใครที่เคยเห็นพี่อึ่งไลฟ์หรือว่ารีวิวนะฮะ คันนี้ต้องเคยเห็นถ้าเป็น เอฟ ซี พี่อึ่งนะฮะ ตอนนั้นไลฟ์อยู่ราคาล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้นะฮะ ฟังให้ดีเลยหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถนะฮะที่พี่อึ่งเอามานะฮะทำราคาให้ช่วงเดือนกุมภานี้ ใครชอบคันไหนโทรเข้ามาครับ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาครับผม วันนี้พี่อึ่งลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.